สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องของ GamexCaster อีกแล้วนะคะ อยู่กับคุณแม่เช่นเคยเดี๋ยว นะคะ โอเค คุณแม่จะมาเล่นเกมที่ชื่อว่า ESCAPE WARMART นะคะ ก่อนอื่นที่เราจะไปรับชม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง อย่าลืมคอมเมนต์น่ารักน่ารักคุณแม่ด้วยนะคะ <laughs> โอเค ความสนุกจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะคะ ไปกันเลย เกิดอะไรขึ้น ระวังการรั่วไหลของเลือดออก ผู้จัดการเป็นฝ่ายตรงข้าม ผู้จัดการก็คือเป็นบ้านเลยนะคะ ผู้จัดการวอลมาร์ท โอเค เดี๋ยวเราเริ่มเดินทางกันเลยดีกว่านะคะ โอ้ย มีกาแฟเต็มหกเต็มไปหมดเลย อย่าแตะ อย่าแตะบนนมเน่า อืม นม อันนี้นมเน่าเหรอ อ๋อ นี่ไง ใช่ใช่ใช่ มันเป็นนม นะคะ แล้วก็มีซีเรียลช็อกโกแลตด้วย เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นที่นี่นะ ระวังพื้นเปียก โอเค ที่นี่น่าจะโดน เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ผู้จัดการคลั่งนะคะ บ่นนะคะ เพราะว่าร้านค่อนข้างไม่สะอาดตาสะอาด อะไรเลยนะคะ เกมนี้แทบจะไม่ได้รับค่าจ้างขั้นต่ำ พื้นพังระวังด้วย ให้กระโดดข้ามทางเอา เอา เอ๊ะ ทำไมวอลมาร์ทเป็นอย่างนี้ น้ำก็รั่ว พื้นก็ทรุด เกิดอะไรขึ้น ใช้ชั้นเพื่อกระโดดเข้าไปในปล่องนะคะ โอเค ทางไหนนะ แม่ว่าทางซ้ายแหละ เดาๆเอานะคะ เดี๋ยวๆ นี่ไงเจอแล้วทางออก เวอร์มาก ระวังคนขี้เกียจด้วย อย่าปลุกพวกเขา อืม พวกนี้น่าจะ ทำงานจนไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยนะคะ ห้องต่อไป โอเค ระวังพื้นเปียกอีกแล้วนะคะ โอ๊ย เกิดอะไรขึ้นเนาะ อ้าว มีคนลื่นหัวแตกเลยนะคะ โอเค ไปทางนั้นก็เถอะ อืม เกม จริงๆแล้วตัวเกมเนี่ย เสียงค่อนข้างสนุกสนานนะคะ แต่ว่า บรรยากาศมันไม่ได้เลย อ้าว คนนี้ขี้อยู่ <laughs> อย่าสนใจฉันเลย เข้ามาในปล่องระบายอากาศดีกว่า โอเค ทางนี้แหละแม่ว่า เดาเอา น่าจะใช่นะคะ อ้าวจริงด้วย ฮะ ดูเหมือนว่าเราจะอยู่ในห้องเก็บของ อ๋อ ห้องสต็อกของเนี่ยเอง อืม ระวังสีหกด้วย โอเค อืม อย่าแตะถั่ว อุ้ยถั่วหกเลยนะคะ ถ้าไม่ถั่วกระป๋องหล่นลงมาอย่างนี้ล่ะ อะไรอ่ะ อย่าเหยียบ แท็บเล็ตเลยเนี่ย เอฟ อ่า อะไรนะ iPad Pro ป่ะเนี่ย ใช่ไหม สกิท Skittles อ๋อ Skittles เป็นลูกกวาดนะคะ เด็กๆ เป็นลูกกวาดหลากสีแต่ มันเป็นรสเดียวนะคะ ก็คือรสผลไม้รวมนะคะ สีไหนก็เป็นสีนั้นนะคะ ไม่ใช่แบบสีม่วงเป็นรส เอ่อ องุ่น หรือว่าสีเหลืองเป็นรสมะนาวนะคะ ทุกสีเป็นรสเดียวกันหมดนะคะ ผลไม้มะนาว อืม โอเค อะไรอ่ะ ไข่ตัวเบ้อเริ่มเลยอ่ะ อืม ทางค่อนข้างอันตรายนะคะ แม่ไม่คิดว่า WARMART จะทำขนาดนี้ เอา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  เอาช่วยด้วย หล่นน้ำไปแล้ว เอาใหม่ ต้องรีบเลยนะคะ อืม แม่หวังว่าท่อจะไม่เป็นเหมือนกัน หึ ท่อมันขยับปะ หรือแม่ไม่ได้สังเกต หรือว่าเบอร์เอ่ย โอเค ตามมานะคะน้องก้อง โอเค ฮะ นี่มัน ทำไมห้องกลายเป็นห้องใหญ่ไปแล้วอะ กลายเป็นห้องครัวมรณะไปแล้ว แล้วมีมีดด้วย อุ้ยน้ำหก เอ้า มีดอันแหลมคมนะคะเด็กๆ ต้องระมัดระวัง โอเค เราจะโดดข้ามจานไปอย่างนั้นน่ะเหรอ อืม เข้าห้องปริศนาเดี๋ยว อ้าว อ๋อ จริงๆแล้วบอสก็คือยักษ์นั่นเอง เขากลายร่างเป็นบอสยักษ์ไปแล้วนะคะ เฮ้ย นี่มันเฟรนช์ฟรายนี่นะ ฮะ นี่เป็นห้องทอดเหรอเนี่ย อุ้ย แม่โดนทอดไปแล้ว เอ๊ะ เมื่อกี้แม่เห็นแวบๆเหมือนบอสกำลังนั่งอื้อๆเลยนะคะ เกิดอะไรขึ้นเนาะ อืม โอเค มีน่องไก่ด้วย อืม ห้องนี้น่าจะเป็นห้องทอดนะคะเด็กๆ แต่ลุงคนนี้น่าจะหิวมากๆเลย อันนี้คืออะไรอ่ะ ทำไงอ่ะ หืม อ้าว มันไม่มีอะไรนะคะ เป็นที่หลอกตาเฉยๆ เอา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 โดดผิดอ้า ตายเลย เอาใหม่ โอ้ เอาใหม่นะคะ ไปแล้ว โอเค อันนี้คือแฮมเบอร์เกอร์นะ ชีสนะคะ น่าจะเป็นเนื้อนะ ถ้ามันเป็นเนื้อวัวนะคะ สีนั้น โอเค โห เราต้องกระโดดเข้าไปในปากของ เอาแม่ร่วงอีกแล้ว เอา ตายได้ไหม วาร์ปขึ้นไปข้างบนแทนนะคะ โอเค แล้วยังไงต่อ อ๋อ เราต้องเดินบนนี้ ฮะ มีอยู่ดีๆก็ได้ถ้วยด้วย เพราะว่าเล่นนานสุด แล้วต้องเข้าไปในปากผู้ชายคนนี้เหรอเนี่ย โอ้ตายแล้ว โอ้ย ยักษ์คนนี้เขากินอาหารเยอะมากเลยนะคะ มีทั้งไก่ทอด เฟรนช์ฟราย โอ้ย แล้วก็กินแม่เข้าไปด้วย มีทั้งเค้ก นะ โอ้โห เยอะไปหมดเลย เบอร์เกอร์ด้วย โอเค โอ้ อืม อึ๊บ อืม หืม มีการปิดป้ายประกาศให้เข้าร่วมด้วยนะ อันนี้เราเข้ามาในกระดูกส่วนคอส่วนหลังเหรอ กระดูกเขาเรียกว่าอะไรนะ กระดูกโครงหลังนะคะ กระดูกสันหลังสิ ใช่ไหม โอเค โดดลงไปเลย หืม อันนี้คืออะไรอ่ะ อย่าบอกนะว่ามันคือขี้ โอ้โห ถ้าคนหิวก็จะคิดว่าไส้กรอกเนาะ แต่จริงๆมันเป็นอึๆนะลูก มันเป็นอึๆนะคะ ที่เขากินเหลือ แล้วกำลังจะส่งไปทางตูดๆนะคะ อืม ใครหิวก็คิดว่าไส้กรอก จริงๆ แต่แม่ แต่แม่คิดว่ามันคืออึๆ เพราะว่าทางมันเป็นสีแบบทางลำไส้อะน้อง โห อันนี้คืออะไรอะ ความเร็วเหรอ นี่ไง อึๆ มันกำลังถูกปล่อยนะคะเด็กๆ ดังนั้นเราต้องมีสตินิดนึง อืม เราอยู่ไหนแล้วเนี่ย ฮะ โอเค เราออกมาในห้องน้ำเนี่ย อ๋อ บอสมันอึๆอยู่ แม่จำได้แล้ว ไอ้ที่มันเห็นนั่นก็คือบอสกำลังอึๆอยู่นะคะ ตอนนี้เราก็ออกมาทางส้วมแล้ว แต่ว่าส้วมที่ว่านั่นก็คือ ทางชักโครกนั่นเอง นี่คือท่อน้ำเสียนะคะ หืม แต่เอ๊ะทำไมมันเหมือนทางเดิมเลย ใช่ไหม เหมือนคล้ายๆทางที่เรามาเลยนะคะ แปลกจังเลย ด่านใกล้คล้ายกันเลย มีทิชชู่ด้วย คนทิ้ง เวลาคนถ่าย ฝรั่งถ่าย เขาจะถ่ายพวกอึๆด้วย แล้วก็ทิ้งกระดาษทิชชู่ได้เลยนะคะ อันนี้น่าจะเป็น อืม น้ำ อะไรสักอย่างสกปรก ปีนขึ้นไปเลย โอเค ถึงไหนแล้ว ฮะ ยุบขึ้นคืออะไร กระโดดอะสิ หืม อืม มันให้เราขึ้นไปข้างบนแน่เลย บรรยากาศก็เงียบหน่อยนะคะ เพราะว่ามันมีเสียงเพลงแม่กลัวจะติดลิขสิทธิ์เนาะ โอเค ออกจากที่นี่กันเถอะ โอเค ไปกันเลย อืม ฮะ เราอยู่ข้างนอกแล้ว หาทางออกจากเขาวงกต <coughs> เดี๋ยวแม่จะใช้ Sense of Human นะคะ ในการหาทางออกครั้งนี้ อืม เอา ไม่ใช่ทางนี้ โอ้มันโกงได้นี่หว่า เอา ตายแล้ว ผู้ ผู้จะทำเกมพลาดไปเลยนะคะ อืม เจอคนเก่งกว่านะคะ อะไรเนี่ย พื้นพังหมดแล้ว เอา พังอีกแล้ว อืม โอ้ย ตาย เออ โดนสีดำไม่ได้นะคะ ตาย เอา ก็หนูไม่มาเลยอะน้องอาร์ม หนูไม่มาหาแม่เลย เอ้ย เดี๋ยวทำไงดี เห็นไหม เล่นครบสิบห้านาที ยี่สิบนาที มันมี มันมี มันกะจงใจให้เราเล่นนานๆนะเนี่ย เอ้า เอี่ยงวะ เห็นไหมล่ะ ติดสตรีมมาดิ แม่ว่าติดสตรีมนะคะ เอาไงวะ มันถึงจะกระโดดไกล อ๋อ โอเค มันให้ไปทำ มันให้ไปกด แต่แม่ไม่ได้ซีเรียสนะคะ ว่าเราจะได้อะไร อันนี้ป่ะ อืม ได้อยู่เนาะ อืม ไปหมดอะ อืม ทั้งอาร์ม ทั้ง ทั้งตินอะ ไม่อยู่ ไม่มาหาแม่เลย ทั้งเดือนเลยเดือนเนี้ย โอเค ตอนนี้เราอยู่ด่านท่อแล้วนะคะ อืม มันเหมือนท่อ แล้วก็แคปซูลจัง เอ๊ะ เมื่อไหร่เราจะออกจากท่อน้ำเสียแล้วเนี่ย เวทีท้าทาย อืม น้ำหกเรียราดเต็ม WARMART ไปหมดเลย โอเค โอ้ย มีกาแฟหกเต็มไปหมดเลย เอ้า โดดโดนกาแฟก็ไม่ได้นะคะ ต้องโดดบนถ้วย โอเค เอา อืม อะไรเนี่ย เขาบอกว่า ปีนขึ้นไปในกล่องระบายอากาศ โอเค นี่ไงแม่มาก็เปย์แม่ก็ได้ สิบบาท เป็นกำลังใจ โอเค ขึ้นมาถึงชั้นบนแล้วนะคะ ไปเลย โอ้ ห้องเก็บของ WARMART อยู่เลยนะคะ เอา อย่าบอกนะว่า อย่าบอกนะ โอ้ นึกว่ามีผี อ่ะคุณเจอทางออกแล้วหนีเร็ว เออ อันนี้ เอา เร็วมาก โอ้ย แมงมุมแม่คานตุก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 เลยลูก ตายละ โอ้โห แมงมุมว่า แมงมุมแม่คานแบบสุดวิ สุด สุดขีดมากเลย โอ้โห ไปไหน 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 เอาไปไหนล่ะ โอ้ ตายหลงละ โอ้ ตาย แมงมุมแม่เรซซิ่งเลยนะคะ คุณชนะแล้ว เล่นเกมนี้ใหม่ อันนี้ยังไม่เคยเล่นเลยอ่ะ อันนี้ยังไม่เคยเล่นเลยอ่ะ สองออบบี้เนี้ย เขามีสถานที่ให้ พี วี พี ด้วยเหรอ โอ้ย เขามีด่าน โอ้ย นี่ไง อ๋อ แอดมินนะคะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะ เด็กๆ จบเกมแล้วนะคะ โอเค สนุกมากเลย ได้เจอแมงมุมวิ่งด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปคลิปหน้าเราจะไปเล่นเกมอะไร อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง ติดตามแม่ไว้ด้วยนะคะ และเด็กๆทุกคนนะคะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ เย้